แล้ว
ทำไมไม่เอาหลอดมีเสียงด้วยอ่ะ
น้องนั่งกินน้ำอยู่
มี ไม่ลำบากเลยหลอดมีเสียง
โอ้โหเล็บเธออะเนาะ
น้องไม่ได้หัน
มีพรีเซนเตอร์น้ำสิงกระดกให้มันรู้กันไป
ตลกจริง อะไร
เออ
ไม่นะเล็บเขาไม่ทำตาเธอค่ะ
เร็วเลยที่บอย
มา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 
แต่
อ่ะยืนใกล้กันหน่อยอ่า เหมือนดาราเลยว่ะ
ก็ดาราเธอ
<laughs>
ไป3 2 1อ่ะเพิ่งกลับมาเลยเนาะพี่กิ้นเนาะ
คือบินมาเพื่อ
ครับ
ซองแดงเลย
มาเพื่องานนี้นี่งานแรกเลยครับเนี่ย
อ๋อ
ใช่ครับ
คือยังไงก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างมาเพื่อมางานนี้
ต้องมางานนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเราจะมุ่งสู่100 ล้านแล้วจะพลาดไม่ได้ฮะ
อ่าจริงๆคิดถึงใครไหมหรือยังไง
อะไรนะฮะ
คิดถึงหรืออยากเจอใครไหม
คิดถึงตีตีแล้วฮะคิดถึงตีตีแล้วฮะ
คิดถึงทุกคนนั่นแหละฮะได้คิดถึงทุกคน
อ่า
คือใครโทรตามให้กลับมาหรือเปล่า
เป็นคิวฮะคิวที่จองที่ล็อก <laughs> ต้องกลับมาฮะ ใช่ฮะ
พี่พีรู้
เอาต่อเลยอ๋อ
อะไรนะ
ก่อนไหมคะว่าเขาจะกลับ
รู้ว่าเขาโทรมา
อ่า
รอบนี้หนูไม่ได้โทรไปหรอกนะพี่
อ่า
เขาโทรมาหาเราเอง
ทำไมเราเล่าซิว่าใครทำไมใครกล่าวหาว่าเราเป็นคนโทรไปหาบอก
เขาโทรมาเลยเขาโทรมาแบบว่าแบบทำมาเป็นแบบแอบแอบใสๆ แอบใสๆว่าแบบ เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หลอกถามสารทุกข์สุขดิบ
ประโยค ประโยคแรกคือเขาทักเรางั้นเลยเหรอ
คือจริงๆเขาโทรมาช่วงแผ่นดินไหวนั่นแหละครับ
โอ้อุ๊ย
มาเขารู้เขาเลยเป็นห่วง
สายแรกเลยเหรอะฮะน้องพี
เขาก็เลยเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยพี่
หรือเปล่า
เขาถามว่า
บอกเลยขิง
พี่เธอบอกหรืออวดอ่ะ
อะไรนะ
เออ
นี่แก้ให้แล้วไง
อ่า
คือทราบข่าว
ใช่ครับก็จริงๆแล้วที่นู่นมันจะเวลากว่าผมจะตื่นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเหมือนมันเกิดขึ้นทุกอย่างจบเขากลับบ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมโทรอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นสายท้ายๆอะไรเงี้ยแต่ก็เลยเหมือนว่าโทรไปเช็คเขาหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยวันนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
โทรเช็คเพราะอะไรมันเป็นห่วงเงี้ยหรอเขาทราบข่าว
ก็ ผมก็เป็นห่วงครับหมายถึงว่าจริงๆก็โชว์เทคหลายๆคนอะไรเงี้ยโทรไปหาครอบครัวด้วยโทรมาหาเพื่อนๆร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยครับผมพี่ๆที่บริษัทอะไรเงี้ยก็โทรหาหลายคนแล้วก็โทรหาเติมโทรหาพี่พีก่อน
อืมก็คือให้เขาเป็น
ขอโทษนะลูกขอโทษอาจจะต้องลงมาเพราะเสียงมันไม่เข้าไมค์ลูก
อ๋อเสียง อ่า
อ๋อโอ้ยเนี้ยไปดึง
อ๋อ
ลงเกินไป
คือพี่กิ้นเราเป็นแบบสาย finale เหรอเราจะเป็นสาย finale ปิดท้าย
อะไรนะฮะ
จะเป็นสาย finale ปิดท้ายหรือยังไง
สุดท้ายของเขาแต่เขาเป็นคนแรกของผมนะ เพราะว่าเวลา
เดี๋ยวคนแรกเรื่องอะไร
ที่โทรไง
อ๋อ
ที่โทรอะไรนะพี่
คนแรกเรื่องอะไร
ที่โทรอะ ที่โทรหาไง
ฉันคิดเป็นอื่นแล้วคนแรกที่โทรหาเรื่องอะไร
คนแรกที่โทรหา
เรื่องแผ่นดินไหว
อ่า
อ๋อ
พูดให้มันเต็ม
แหมเราก็รู้อยู่แล้วแหม ชงนะชงนะ แหม
ว่าเขาเป็นคนแรกของเธอ
ก็ผมบอกว่าผมโทรศัพท์หาคนแรก
ต้องพูดให้มันเต็ม
แหม
เออใช
ซื่อเชี่ยววันนี้ซื่อเชียวแหมวันนี้อยู่ดีก็ซื่อเชียว อ๋อ อาแพนรับหน่อยสิคนซื่อ
โอ้ยเหงื่อแตกทำไมเหงื่อแตกทำไม
ฮะ มันร้อนนะพี่แดดมันเยอะครับ
ยืนใกล้พีพีหน่อยสิอ่ะแล้วพีพีว่าไงพอ เป็นคนแรกของบิวกิน
เป็นคนแรกของบิวกิน
พี่โทรหาตอนแผ่นดินไหว
รู้แล้วเขารู้กันแล้ว
บิวกิ้นเขาบอกว่าเราเป็นคนแรกของเขา
พี่โทรหาตอนแผ่นดินไหว
อ่ะหนูก็เป็นคนแรกที่รับสายแล้วกัน
อ่า
ก็ไม่หนูไม่ได้โทรหาใครเหมือนกันเพราะว่าแบบว่าเหมือนโทรหาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเขาก็โทรมาตอนเย็นๆพอดี
แสดงว่าคนอื่นไม่มีใครโทรมาหาเรานอกจากบิวกินเลย
ใช่ไม่มีใครโทรมาหาเลยพี่ไม่มีเพื่อนเนอะ
เรามีมากกว่าเพื่อนหรือเปล่าพี่
มีครอบครัว
อ่า
ที่รักพี่
เออ
ซึ่งบิวกิ้นก็คือครอบครัวเรา
ก็ เป็นครอบครัวก็ได้อะ
อ่า
พี่กินตกใจไหมพี่กินตอนเห็นข่าวแบบว่าประเทศไทยมีแบบ มีสะเทือนถึงกรุงเทพขนาดนั้น
ผมนึกว่า fake news ครับเอาจริงๆหมายถึงว่าตอนที่ดูครั้งแรกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
เออ
มันเหมือนมันไม่จริงอ่ะ
อืม
ตอนแบบดูคลิป ตึกอะไรเงี้ยมันดูเหมือนมันดูไม่จริงอ่ะ
เออ
ถ้าจนแบบเอ๊ะตึกนี้เริ่มคุ้นๆเริ่มแบบเริ่มเป็นแบบสถานที่ที่เราแบบเริ่มคุ้นเคยอะไรเงี้ยผมก็เลยอ้าวแสดงว่าเริ่มจริงแล้วก็เลยเริ่มดูข่าวจริงจังอะไรเงี้ยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็คือต้องเช็คคนรอบตัวที่บ้านเราก็เช็คอะไรนี้ด้วย
อะไรนะฮะ
มีเช็คคนที่บ้านไหมคะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ
เช็คครอบครัวเราไหมคะหรือเช็คพีพีคนเดียว
หูไม่ค่อยดี
อะไรนะฮะอ๋อ
น้องเจ็ตแลกค่ะน้องเจ็ตแลก
เช็คครับเช็คครับเช็คครอบครัวด้วยครับก็มีโทรหาพี่ๆโทรหาครอบครัวที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็โทรหาเนี่ย
อืม
แก๊งพี่ๆที่ทำงานด้วยกันแล้วก็เพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
พี่ตอนนั้นวันนั้นเราทำอะไรอยู่ตอนที่เจอเหตุการณ์
วันนั้นเหรอครับวันนั้นถ่ายโฆษณาอยู่ครับ
อ๋อ
ก็ทำงานเหมือนกันอยู่ในตึกเหมือนกันครับผม
แต่ว่า
แต่ว่าอยู่ชั้นล่าง
อ๋อ
แต่มันรับรู้แรงสั่นสะเทือนไหมคะถึงแบบต้องอพยพอะไรอย่างเขาไหม
ๆก็รับรู้ครับรับรู้ก็รู้สึกเหมือนทุกคนแหละครับแบบว่าหน้ามืดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผู้จัดการหนูเขาอุ้มหนูออกมา
โอ้ยแข็งแรงเนาะ
จริงเหรอ
อ๋อ
พี่หวันเจี๊ยบเหรออุ้มออกมาเหรอ
พี่หวันเจวิ่งออกมา พี่หวันเจบอกว่านี่เป็นสมบัติของชาติ
อ้าว
ตบรางวัลยังบิวกิ้นไปตบรางวัลพี่หวานยัง
อะไรนะ
ตบรางวัลพี่หวานยัง
โอ้โหพี่หวานเขา สมบูรณ์อยู่แล้วฮะ รางวัลหมายถึงว่ารางวัลของใช้ของอะไรเขาอะ
ทั้งหมดเมื่อกี้คือเรื่องจริง
ที่พูดมาเมื่อกี้เหรอ
เรื่องจริงไหม
เรื่องที่พี่หวานอุ้มอะเป็นป้าบีด้วยป่ะป้าบีใช่ไหมป้าบีพาออกมาป้าบีอุ้มมาป้าบี
บาบีอุ้มบาบีอุ้มครับแบบเหมือนว่าประคองกันออกมาอย่างเงี้ยครับ
ป้าบี
แล้วถ้าบิวกิ้นอยู่จะอุ้มพีพีออกมาไหมคะ
อะไรนะฮะ
ถ้าเราอยู่ด้วยถ้าเราอยู่ด้วยเราจะอุ้มไหมเราจะอุ้มไหม
บิวกินอยู่
จูงออกมาก็ได้ฮะเพราะว่าเขาไม่ได้
ใช้คำว่าจู
เหมือนกับว่าเจ็บอะไรใช่ไหมก็จูง
ถ้าบิวกินอยู่หนูคงต้องอุ้มเขาแหละพี่
อ่า
เพราะส่วนใหญ่หนูก็ดูแลเขาตลอดอะ
อ่า
คือที่ผ่านมาคือพีพีเป็นคนปกป้องบิวกิน
สุด
โอ้ย
ฮะ ให้ วินยูชนใช้วิจารณญาณดูครับ
โอ้ภาษา
ศัพท์นี้
วินยูชนภาษาเจนไหนนะ
ใช้วินยูชน <laughs> ฟังดูโหนกระแสเยอะฮะ
เออ เออเออแต่ก็ปลอดภัยกันหมดเนาะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรที่มันกระทบกับที่พักอาศัยเรา
ปลอดภัยครับปลอดภัย ไม่มีครับ
โดอะไรเงี้ย
เออ
ช่วงสงกรานต์อยู่ยาวไหม
จ้ะ
อ่ะฝากถึงแฟนๆที่เขาเจอเรื่องนี้มาแบบเรา
คะทำอะไรบ้างเอ่ย
อ่า
อ๋อก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันครับผมที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ด้วยแล้วก็ พี่ว่า พี่ว่าเดี๋ยวทุกๆอย่างพี่เชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆครับ
จ้า อ่ะช่วง อ่ะพี่กิ้นครับ
ครับก็เป็นกำลังใจทุกคนเช่นกันนะครับหมายถึงว่าผมว่า มันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเราเกือบจะทุกคนเลยเนาะหมายถึงว่าบางคน เจอประสบการณ์ที่เลวร้ายหน่อยบางคนเจอประสบการณ์ที่อาจจะไม่ได้หนักมากอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายังไงก็ เป็นกำลังใจทุกคนรวมถึงคนที่สูญหายเรื่องต่างๆอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ขอให้ไม่มีอะไรเสียหายมากแล้วก็ขอให้ทุกคน
วันเดียวกัน
มีคู่ด้วยปะหรือว่า
มีไม่มีคู่แต่ว่าโชว์วันเดียวกัน
อ่าก็ได้เจอกันอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ก็อยู่ยาวเหมือนกัน
คือยังอยู่ อยู่ไปอีกพักหนึ่งหลายเดือนเลย
เออ
แล้ว
แล้วก็ยังอยู่
ก็ยังรับงานได้แล้วตอนนี้ติดต่อ
กลับมาครั้งนี้อยู่ยาว
แสดงว่าตอนนี้คือกลับมาแล้ว
อยู่ยาวแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องมีกลับไปบ้างครับแต่ว่าพอ ช่วงตอนนี้มันเป็นเทอม3เทอม3มันจะเป็นdissertation มันจะเหมือนกับว่า ไม่ต้องเข้าคลาสครับมันเหมือนกับว่าแค่ทำ dissertation แล้วก็ consult ออนไลน์แต่ว่า
แล้วเคยเข้าเหรออยู่นู้นอ่ะ
เฮ้ยแรงมากอะไรยังไงเนี่ยวงในนะ
เข้า เดี๋ยวจะเอาใบปริญญามาให้ดู แล้วก็มันอาจจะต้องมีเข้าบ้างหรืออะไรที่ออนไลน์ได้ก็ออนไลน์เนี่ยเลยเหมือนกับว่า
เออ
ช่วงตั้งแต่เนี้ยก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่กลับมาอยู่ที่นี่แหละครับ
แสดงว่าตั้งใจเรียนปริญญาใบนี้เพื่อพีพี
ก็ <laughs> ขนาดนั้นเลย
มีคนบอกว่าจะเอาปริญญาบัตรหรือปริญญาใจมาให้
ปริญญาใจคืออะไรฮะ
เห็นไหม ไม่รู้ โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มีเจอกันใหม่นะ จริงเหรอไม่รู้จริงเหรอ
อะไรนะ
ทำไมไม่รู้จริงเหรอปริญญาใจเพลงอ่ะ
ริง
ให้คนสองคนครับมา
อะไรอ่ะ
ครับหนึ่งสองสาม
อ๋ออ๋อ big break big break อ่ะ
อ๋อโทษครับ
สองคน
ขึ้นทำไม
ได้
ไปยืนหนึ่ง step ลูกขอโทษนะคะ เออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ กิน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 ต้องดูหน่อยหนึ่งสองพี่ครับ มองด้วยมองด้วยมองด้วย ดีดี
หนูบอกแล้วเขาคิดถึงหนู
เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยค่ะพี่พีค่ะ
พี่บิวกิ้นต้องมีนะลูก
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเลยไม่โดนเลยจริง
เรียบร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หมดแล้วใช่ไหม
ลงฝั่งนู้นนะลูก ลงฝั่งนู้นแล้วเดินไปหาแฟน
อันนี้
ๆ